สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเสนางคนิคม สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดอำนาจเจริญ จากวิสัยทัศน์ของกศน.อำเภอเสนางคนิคม ที่ว่าภายในปี 2566 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเสนางคนิคม จะจัดการศึกษาให้ทั่วถึงและเท่าเทียมอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่การแข่งขันในประชาคมอาเซียนอย่างยั่งยืน ประกอบกับนโยบายยุทธศาสตร์ และจุดเน้นการดำเนินงานยุทธศาสตร์ และจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน. กศน.อำเภอเสนางคนิคม จึงได้ขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เพิ่มโอกาส และคุณภาพทางการศึกษาของประชาชนทุกช่วงวัยอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน ซึ่งได้ดำเนินการดังนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาขั้นพื้นฐานที่ลงทะเบียนเรียนทั้งสองภาคเรียน คือภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 688 คน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 646 คน รวมทั้งสิ้น 1,334 คน กศน.อำเภอเสนางคนิคม มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ในการจัดการเรียนการสอนให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบัน ได้แก่ การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยได้ดำเนินการจัดการพัฒนาความรู้ในการเรียนรู้แบบออนไลน์ ผ่านระบบบริหารจัดการเรียนการสอนออนไลน์ LMS ห้องเรียนออนไลน์ Google Sites ทั้งนี้ยังจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่หลากหลาย ครอบคลุม การพัฒนาผู้เรียนในทุกด้าน เช่น โครงการพัฒนาทักษะวิชาการในรายวิชาบังคับ โครงการส่งเสริมเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการเรียนรู้ การจัดทำโครงงานนักศึกษา โครงการอบรมเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โครงการส่งเสริมการอ่านกระเป๋าหนังสือเคลื่อนที่ โครงการติวเข้มการทดสอบระดับชาติ เอ็นเน็ต โครงการส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านสื่อเพื่อการบริหารจัดการ โครงการพัฒนาการเรียนรู้สู้ภัยโควิด -19 โครงการส่งเสริมการประเมินคุณธรรม นำความรู้สู่ผู้เรียน การศึกษาต่อเนื่อง สามารถดำเนินการได้ดังนี้ กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย 244 คน ทำได้ 256 คน คิดเป็นร้อยละ 105 ได้แก่ โครงการอบรมส่งเสริมประชาธิปไตย และป้องกันยาเสพติดในชุมชน โครงการสร้างภูมิรู้สู้ภูมิกาย ต้านภัยโควิด-19 และโครงการส่งเสริมการเรียนรู้สมุนไพรพื้นบ้าน ช่วยต้านโควิด-19 กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมาย 141 คน ทำได้ 161 คน คิดเป็นร้อยละ 114 ได้แก่ โครงการส่งเสริมเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่น และพัฒนาผลิตภัณฑ์แบรนด์กศน. โครงการอบรมเรียนรู้พืชกัญชาและกัญชง เพื่อการพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการล้านเมล็ดพันธุ์และพืชผักสมุนไพร สู้ภัยโควิด-19 การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ เป้าหมาย 54 คน ทำได้ 64 คน คิดเป็นร้อยละ 118 ได้แก่ โครงการอบรมเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล และโครงการอบรมส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ ต้านภัยโควิด-19 กิจกรรมส่งเสริมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรพัฒนาอาชีพ 50 ชั่วโมง เป้าหมาย 65 คน ทำได้ 65 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ได้แก่หลักสูตรวิชาการออกแบบลวดลายผ้ามัดหมี่ เพื่อพัฒนาสู่แบรนด์กศน.วัฒนธรรมร่วมสมัย หลักสูตรวิชาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าว และหลักสูตรการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรช่างพื้นฐาน หลักสูตร 31 ชั่วโมง เป้าหมาย 115 คน ทำได้ 122 คน คิดเป็นร้อยละ 106 ได้แก่หลักสูตรวิชาช่างเชื่อมเหล็กเบื้องต้น หลักสูตรวิชาช่างปูนเบื้องต้น หลักสูตรวิชาช่างปูกระเบื้องพื้นฐาน และหลักสูตรวิชาช่างทำรางน้ำ กิจกรรมวิชาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ เป้าหมาย 124 คน ทำได้ 386 คน คิดเป็นร้อยละ 311 อาทิเช่น หลักสูตรวิชาการทำเจลแอลกอฮอล์ หลักสูตรวิชาการทำหน้ากากอนามัย หลักสูตรวิชาการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก หลักสูตรวิชาการทำอาหารขนม หลักสูตรวิชาการสานเปลด้วยเชือกด้ายดิบ หลักสูตรวิชาการเพาะเห็ดฟางในตะกร้าพลาสติก หลักสูตรการทำน้ำยาอเนกประสงค์ หลักสูตรการทำยาดมสมุนไพร และหลักสูตรการทำสายคล้องหน้ากากอนามัย กิจกรรมโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ จัดโครงการหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพรุ่นที่ 1 เป้าหมาย 25 คน จัดได้ 25 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการสร้างเครือข่ายศูนย์ดิจิทัลชุมชนระดับตำบล หลักสูตร Digital Literacy เน้นการใช้งานโปรแกรมสำนักงาน เพื่อเพิ่มโอกาสในการมีงานทำ และหลักสูตรการค้าขายออนไลน์ เป้าหมาย 72 คน จัดได้ 72 คน คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้สูงอายุ โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกายและจิต และสมองของผู้สูงอายุ เป้าหมาย 400 คน จัดได้ 400 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาตามอัธยาศัย ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย และการส่งเสริมการอ่านในหลากหลายรูปแบบ เช่น ห้องสมุดประชาชนอำเภอเสนางคนิคม แหล่งเรียนรู้กศน.ตำบล ที่อ่านหนังสือชุมชน และแหล่งเรียนรู้อื่นๆ ตามความถนัดและความสนใจ โดยมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เป็นผู้ช่วยส่งเสริมและจัดกิจกรรมร่วมกับครูกศน.ตำบล และบรรณารักษ์ อาทิเช่น โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ร่วมกับเครือข่าย โครงการรักการอ่าน 2 เมษา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับกศน.ตำบลทั้ง 6 แห่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน มีการหมุนเวียนสื่อต่างๆ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ผ่านสื่อกลุ่มไลน์และเพจเฟซบุ๊ก กศน.อำเภอเสนางคนิคม ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ